วันนี้ผมได้เอาจานรุ่นใหม่ล่าสุดของ Runstop มาวางอยู่ตรงหน้านะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมารีวิวตัวจานรุ่นใหม่ โดยที่เรายังไม่ได้วางจำหน่าย แต่วางจำหน่ายเร็วๆนี้แน่นอนครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าวันนี้เราจะได้เห็นกันครับว่าจานรุ่นใหม่เนี่ยเป็นแบบไหน มีอะไรใหม่ๆ และมีอะไรเด็ดๆ มาฝากกันบ้าง มาดูเลยดีกว่า
Versão brasileira.
J Esse é o Eric JP, J J, moleque é
O DJ tá cachorrão fazendo filha até umas horas nas cadeiras.
ที่อยู่ตรงหน้าผมนะครับ นี่คือจานรุ่นใหม่ของ Runstop นะครับ ซึ่งผมต้องบอกเลยว่าอันนี้คือนวัตกรรมใหม่ที่แบบแปลกไปแบบโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ เพราะว่าจุดเด่นของเขานะครับ
Okay.
และคุณสมบัติของเขาเนี่ยแตกต่างจากรุ่นซีรีส์ก่อนๆหน้าทั้งหมดเลย มาที่ชื่อรุ่นก่อนเลยนะครับ ก็คือรุ่นนี้จะเป็นรุ่น EXC นะครับ หรือย่อมาจาก EXOTIC CURVE นะครับ ซึ่ง EXOTIC CURVE นะครับเป็นคอนเซปต์ตัวใหม่นะครับที่ผมออกมาเนี่ยก็คือว่าตัวลายของเขานะครับมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับตัวกรงเล็บของ Predator ครับผสมผสานกับเส้นโค้งของปีกนกนั่นเองนะครับแต่ถ้าเราดูแบบไกลๆนะครับมันอาจจะเหมือนคล้ายๆแบบกากบาทเหมือนกงจักรนะครับอยู่ที่ว่าแต่ละคนเห็นแบบไหน ต้องบอกว่าตัวลายจานตัวนี้นะครับเราออกแบบมาเพื่อสำหรับอยากได้แบบซอร่องอย่างเดียว
Okay.
ซึ่งเราก็เลยออกแบบตัวจานตัวนี้ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะไม่ให้มีเรื่องของการเจาะรูเข้ามาที่ตัวจาน แต่เราเติมเต็มด้วยลายจานเบรกที่อยู่ตรงหน้าให้มันเติมเต็มนะครับเวลาเราใช้งานไปอะครับตัวผ้าเบรกหรือแม้กระทั่งตัวจานเบรกนะครับการใช้งานเนี่ยค่อนข้างที่จะทำงานได้ปกติเหมือนจานรุ่นอื่นเลยครับในส่วนของร่องตัวจานนะครับต้องบอกก่อนว่าร่องจานตัวนี้ครับมันจะทำหน้าที่ในการปัดกวาดตัวหน้าผ้าเบรกให้มันเรียบขึ้นนะครับโดยที่ไม่ได้กินเนื้อผ้าเบรกเกินไป และในส่วนของการระบายความร้อนตัวนี้เนี่ยสามารถระบายความร้อนได้ดีในระดับหนึ่งด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นตัว High Carbon Plus เหมือนตัวรุ่นก่อนหน้านั่นเองครับลายจานตัวนี้นะครับสามารถ match กับล้อแม็กทุกลายนะครับและสามารถที่จะแบบลงแม้กระทั่งล้อ 18 19 20 ทุกลายล้อแม็กเลยครับในส่วนต่อมานะครับอย่างที่บอกครับเมื่อกี้ว่าตัวจานตัวนี้นะครับมันมีน้ำหนักค่อนข้างเบาเหตุผลเพราะว่าตัว hub นะครับจะเป็น hub ที่เราออกแบบมาพิเศษ เพื่อนๆอาจจะสังเกตได้ว่าตัว hub ตัวนี้มันคล้ายๆกับตัวฝาน้ำอัดลมครับแต่ข้อดีของเขานะครับมันไม่ใช่ hub ธรรมดาแต่มันเป็น hub อลูมิเนียมและตัว hub ของเขานะครับก็จะมีสีสไตล์โดดเด่นที่ไม่เหมือนใครนะครับเพราะว่าสี
Okay.
hub ตัวนี้นะครับมันจะเป็นสี rose gold นั่นเองนะครับเพื่อนๆอาจจะต้องดูใกล้ๆหน่อยด้วยบวกกับตัวลายจานและตัว hub นี้นะครับพอเราเอามา match กันนะครับคือค่อนข้างที่จะลงตัวมากและต้องบอกว่าสไตล์ hub ตัวนี้นะครับพอเราเอามาใส่แล้วเนี่ยเรารู้ได้เลยนะว่าน้ำหนักจะเบากว่ารุ่นก่อนหน้าแน่นอนแต่ความแข็งแรงมีอยู่เหมือนเดิมครับและอาจจะมีประสิทธิภาพที่เพิ่มสูงขึ้นด้วย ในส่วนต่อไปนะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องตัวบอบบินที่ใส่กับตัวซีรีส์นี้นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยครับของ Runstop เนี่ยเพื่อนๆอาจจะเห็นแล้วว่ามันจะเป็นบอบบินตัว U ที่เราใส่อยู่แล้วก็มีบอบบินหลายๆตัว แต่ตัวซีรีส์นี้นะครับก็มีตัวบอบบินตัว T ครับที่ยึดจากตัวด้านหลัง ซึ่งมันจะช่วยในเรื่องของการยึดเกาะตัว
Okay.
hub กับตัวจานได้มากขึ้นทำให้ตัว hub กับจานนะครับเวลาวิ่งครับไม่เกิดระยะช่องว่างนะครับในการดิ้นของตัว hub อันนี้ก็คือข้อดีของมัน มันมีข้อจุดเด่นอีกก็คือว่าเราจะมีบอบบินตัวหนึ่งครับที่เรากัดโลโก้ Runstop โลโก้ตัว R ที่มันเป็นสัญลักษณ์โดยเฉพาะของตัวรุ่นซีรีส์ EXC ตัวนี้เลยครับเราจะวางไว้ 1 ตัวไว้ที่ตัว hub นะครับแล้วก็เราก็จะกัดตัวโลโก้ตัว R ตัวนี้ใส่ลงไปนะครับเพื่อที่จะให้มันมีจุดเด่นสำหรับตัว EXOTIC CURVE ตัวนี้เลยครับซึ่งอันนี้ก็คือคุณสมบัติโดยรวมของตัว EXC หรือ EXOTIC CURVE นั่นเองนะครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะครับก็อาจจะมองรุ่นนี้แล้ว แต่คุณอาจจะไม่ต้องรอนานแน่นอนครับเพราะเราจะมีวางจำหน่ายตัวรุ่นนี้แน่นอน เพราะว่าโดยรวมของตัวจานตัวนี้นะครับต้องบอกว่า
Okay.
match กับผู้ใช้งานทุกรุ่น ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งซีดาน จนกระทั่งพวกรถ PPV หรือจะเป็นพวกรถกระบะเนี่ยเราก็จะมีจับ match ให้ลงตัวเลยครับตั้งแต่คาลิเปอร์4 pot 6 pot แล้วแต่ว่าลูกค้าใช้แบบไหน ซึ่งผมบอกว่าอันเนี้ยตอบโจทย์กับคุณแน่นอน จริงๆแล้วตัวรุ่น EXOTIC CURVE นะครับเราได้มีเปิดตัวไปกับงาน ISUZU Max Force ไปเรียบร้อยแล้ว แต่เพื่อนๆ อย่าเพิ่งแบบเสียใจไปนะครับ เพราะเรายังมีงาน Motor Expo 2024 ครับ เรามีรถของ
Okay.
ISUZU นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Safety Car หรือรุ่นอื่นๆ อย่าง m ิ X นะครับ มีรถจอดไว้ที่งาน Motor Expo นะครับสำหรับเพื่อนๆใครอยากเห็นชิ้นงานจริงนะครับ ไปที่งาน Motor Expo ครับบูธ ISUZU ครับ สามารถดูของจริงตัวนี้เลยครับ นวัตกรรมใหม่ไม่ว่าจะเป็นตัวคาลิเปอร์พร้อมกับตัวจานที่ match ลงตัวกับล้อแม็กตัว hub ที่เป็นสี rose gold คุณสามารถดูตัวจริงที่งาน Motor Expo ได้เลยครับ เดี๋ยวยังไงวันนี้ผมขอลาไปก่อน เดี๋ยวมาเจอกันที่บูธ ISUZU แล้วกันครับ ขอบคุณครับ